เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวท้ายนี่แล้วจะไปเอานั่น
เอายาวซ้ำใดน่ะจักชั่วโมงจักที
ตัดไปลูกอีตัดเอาเองดอกคะแนนจำเป็นต้องเสีย ตัวได้แล้วละตีเนี่ย
ตัวกลางๆไม้ก็มูน่ะ ลูกขาวๆก็มูน่ะ
ถุงเดียวตี
จอมันเนาะ
เดี๋ยวขึ้นบนลาก
ท่านว่า
ขาดแล้วถุง
อืม
ลากกันไป โอ้ย
ไหวบ่ล่ะสิ
เปลี่ยนถุงบ่เนี่ย
ไหวบ่ล่ะสิ เปลี่ยนถุงเอาถุงมาเปลี่ยน
ไปทั้งสองล่ะไป
ไปเอาถุงมาเปลี่ยนกันนั่ง
บ่เปลี่ยนดอกบังสั้นละ เป็นยาท่อนคืนคันแล้วกันยก เดี๋ยวกูไปยกซอย
ค่ะยายหญิงลงมากันนั่ง
กูไปยกซอยไม่จะพึ่ง กูปิดกัน
มาถุงไงเนาะ
ขาดแล้วถุงนั่น
ใส่ปีต่อปีก็พอแห้งแล้ว
มันจะได้ซื้อหลาย
ถุงละสี่ห้า
ที่5 บาทก็เป็นหยังหลายถุงหลายร้อย
กูบ่อยากซื้อกูก็หยิบถุงเฮ็ดเอาเนาะ
อ่ะเปลี่ยนบ่สิ
เดี๋ยวจะฟ้าวยกลง
บอกเปลี่ยนอยู่บ่
มานะมาเปลี่ยนถุงเดียวนี่แหละ
เออเปลี่ยนถุงเดียวล่ะ
แล้วถุงที่ขาด
อายก
มัดนี่มันบ่ต้องเปลี่ยนดอก
เอา เอามัดสนาได้หลายๆ แล้วก็ได้มามัดอีก หนูมันเจาะ มัดไปปลายๆที่ละไปปลายๆกันมา
ได้แล้ว
บ่ได้เอาไปสีจ้ะพี่น้อง <laughs> เอาไปฝากพี่น้องผู้เพิ่นบ่มีนะ
มันขาด
คนรู้จักกันนี่ล่ะนี่โตนเพิ่น <laughs> โตนเพิ่นจ้ะพี่น้องแบ่งปันแบ่งปันน้ำใจกัน แบ่งปันน้ำใจกัน เออมามาพี่ อัน ดูหันก็ได้ จะไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำผู้เพิ่นอัน น้ำผู้เพิ่นบ่มี <laughs> อะไรตีมันดิ่งมันอันนี้ จะไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานผู้น้ำเพิ่นอันเพิ่นบ่ค่อยมีจ้ะบ่แม่นเพิ่นบ่มีเพิ่นบ่ค่อยมีก็เลยสิเอาไปฝากเพิ่นจ้ะพี่น้อง ที่แม่ก็จบซะที่ละจบเขาเนี่ย
ยกมัน
จบให้ทำบุญเนี่ยทำบุญเนี่ยเอาโอ้หามกันหามมากันหาม
วาง มัดนี่
อธิษฐาน
เอาจับอธิษฐาน
เออ
สาธุเด้อเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
รวยเด้อล่ะเอ้ยท่านไปแล้วก็ได้ จะให้อีกให้อยากได้ผู้ท่าน
ไปเฮ็ดอันบุญเฮ็ดทานน้ำผู้เพิ่นบ่ค่อยมีจ้ะ
ไปเฮ็ดบุญ ไป
เพิ่นบ่มีนาก็เลยสิไปฝากเพิ่นจ้ะ
สาธุ
เอาสิ
ของความลงนะสิมาถึง
เจ้าของก็บ่มีหลายดอกจ้ะ มีพอได้กินก็เลยลิโตนผู้เพิ่นบ่มีนา จะไปฝากเพิ่นจ้ะ สิไปเฮ็ดบุญนำเพิ่น ให้เพิ่น ไปฝากเพิ่น <laughs> เป็นบุญเป็นทานนำกันจ้ะ นี่แหละจ้ะ บ่ได้เอาไปสีจ้ะ กับหน่อไม้ไปฝากเพิ่น มีอันใดก็คือลิโตนเพิ่นจ้ะ ก็บ่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันดอก แต่ว่าคือลิโตนเพิ่น เฮ็ดบุญเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน บ่ได้ไปนำวัดนำวา เฮาก็ไป <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง